โพนหาดฟาร์ม สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นวันหยุด ที่ สิบหก กุมภาพันธ์กับให้พี่น้องเฮา ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับเด้อ นี่วันหยุดกับบ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ ตามคลิปครับ อยากมาเล่าสู่พี่น้องเฮาฟัง ในจุดเริ่มต้นของการเฮ็ดโคกหนองนาของสวนโพนหาดฟาร์มครับพี่น้องครับ เล่าย้อน ให้พี่น้องฟัง ตอนที่เฮาได้พื้นที่ ได้ซื้อที่ไว้สี่ไร่ ซื้อไว้ตอนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ช่วงนั้นเป็นช่วงก่อนโควิดสิมาครับพี่น้องครับ ซื้อไว้แล้วเราก็ยังบ่พัฒนา ยังเป็นป่ารกร้างเดิมที่มีต้นบักมังต้น บักม่วงป่าต้นต้นหาดต้นสะแบงต้นกระย่อมครับมันหลายทึบ แต่มีบ่อบ่อเก่าเป็นบ่อปลาเก่าๆของตายายเพิ่นเฮ็ดไว้เพราะว่าที่เป็นที่ของ ของยายครับของ ยายเราแบ่งปันให้ ในราคาให้ลูกหลานนะครับนะเขา จับจองไว้ ก่อนโควิด บอกพี่น้องเราฟังต้นเหตุที่ผมอยากเฮ็ดโคกหนองนาตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ พอซื้อที่ไว้แล้วโควิดก็มาพอดีครับพี่น้องครับก็เลย ด้วยความที่เราจะมีลูกต้องเรียนหนังสืออยู่ก็เลย ต้องต่อสู้เสี่ยงชีวิตอยู่กับ โรคโควิดในช่วงนั้นเป็นช่วงของ เดลต้าครับเดลต้ารุนแรงแรงแล้วก็ คุยกับแฟนว่าเราสิถอยกลับไปบ้านหรือว่าเราสิสู้ต่อตอนนั้นมันก็จำเป็นว่าต้องสู้ต่อ แล้วให้ระมัดระวังเอานะครับเนาะ ก็เลยมาเล่าให้น้องฟังว่าการ ที่กลับไปอยู่บ้านโดยที่เราบ่มีรายได้บ่มีสวนบ่มีไร่ มีแต่พื้นที่ว่างเปล่าแล้วก็เป็นป่ารกร้างน่ะมันก็เฮ็ดให้เรา ต้องกลับมานั่งคิดมาทบทวนว่าชีวิตเราเมื่อเกิดเหตุการณ์โรคระบาดแบบนี้เราสิเฮ็ดจั่งใดเพื่อจะมีหลุมหลบภัยนะครับเนาะคิดทบทวนกับภรรยาว่าเราต้องมีจุดหลบ จุดหลบภัยเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ต่อมาพ.ศ. ผมซื้อที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากโควิดหายไป สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ก็มี เอกสารจาก หน่วยราชการนะครับส่งมาจากส่งมาให้ผู้ใหญ่บ้าน โทรมา ให้พ่อแม่โทรมาแจ้งว่าพื้นที่ของผมเนี่ยครับที่ซื้อไว้สี่ไร่เนี่ยมันเป็นโฉนดสองไร่แล้วก็ที่สปก.อีกสองไร่ ตัวที่สปก.มีปัญหาครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เขา ปฏิรูปที่ปฏิรูปที่ดินอ่าเพื่อ จัดสรรให้เกษตรกร ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับก็เลย ว่าพื้นที่ของผมเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงเพราะว่ายังไม่มีการทำกิจการไม่มีการทำเกษตรโดยเป็นรูปธรรมนะครับเพราะว่าก็เป็นปล่อยป่ารกร้างแล้วก็มี หนองน้ำหนองนึงนิดหน่อยแล้วก็ มีตะกร้าเป็นตะกร้าเป็นไม้ป่า ผมก็อยากอนุรักษ์ไว้ตอนนั้นครับก็เลยบ่คิดหยัง พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาผมก็เลยโทรกลับไปที่กรมป่าไม้ว่า เป็นหยังสำรวจอีหยังแบบใดเขาบอกว่าเป็นการสำรวจทางดาวเทียมพื้นที่ของท่านเป็นพื้นที่สีแดง แต่ว่าถ้ามีเอกสารสิทธิ์พวกนสสามหรือเป็นพวกสปกเนี่ยถ้าเป็นสปกเนี่ยถ้าไม่ได้ทำประโยชน์จริงๆเราอาจจะ พิจารณา ยึดพื้นที่ท่านกลับคืนมาได้แต่ถ้ามีเอกสารสิทธิ์หรือว่าจะมีการทำการเกษตรหรือว่ามีการ พัฒนาที่ดินในโครงการต่อไปก็สามารถมาแจกแจงให้กับ กรมป่าไม้ได้ผมก็เลยโทรไปแจกแจงว่าผมมีโครงการที่โคกหนองนา หลังจากนั้นผมก็เลย ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกผมก็เลยกลับไปที่โคกหนองนาครับนี่คือตามภาพที่พี่น้องเขาเห็นเนี่ยครับผม ครับพี่น้องครับนี่ก็คือ วันแรกที่เราเฮ็ดโคกหนองนาครับก็ดังที่บอกครับวันที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหกเฮากลับมาเริ่ม ตัดแต่งต้นไม้แล้วก็ปรับสภาพพื้นที่ของเฮาครับแล้วก็ได้แมคโครของเพื่อนฝูงกันครับมาจัดการ ดังที่บอกครับพี่น้องครับไผมีพื้นที่รกร้างหรือว่ายังบ่ได้ปรับปรุงพัฒนาเฮาก็อย่าประมาทครับ คอยไปสำรวจพื้นที่ของตัวเองครับแล้วก็คอยเบิ่งว่าพื้นที่เฮา มีโฉนดที่ดินไหมหรือเป็นที่สปก อย่างที่บอกตอนนี้เขากำลังปฏิรูปที่ดินสปกครับถ้าเฮามีที่ดิน ที่ไม่ใช่โฉนดเฮาก็ต้องไปปรับปรุงพัฒนาให้เป็นสวนเกษตรหรือว่า ให้เป็นรูปแบบของการทำเกษตร โดยที่บ่ปล่อยให้รกร้างครับเพราะว่าเราอาจจะโดนยึดคืนจากทางราชการหรือว่าทางหน่วยงานของกรมป่าไม้ได้ครับ พี่น้องครับผมนี่ผมกะ วางแผนที่พัฒนาต่อไปเรื่อยครับ ผ่านมาสองปีครับพี่น้องครับต้นหมากเฮากะ เจริญเติบโต ขึ้นมาดีแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างครับเช่นห้องน้ำสิ่งจำเป็นที่เฮาเพิ่มเติมมาในปีที่สอง สร้างความสุขให้พ่อกับแม่ครับดูแลสวน มีห้องน้ำมี ถูกหลักอนามัยครับ ค่อยๆพัฒนาไปครับพี่น้องครับ เช่นปีแรกผมปลูก ต้นไม้ เลี้ยงปลา ถึงหน้าแล้งมาน้ำมันขาดผมก็ต้องพัฒนาในการเฮ็ดโซลาร์เซลล์ในการเจาะบาดาลครับผมก็ได้เจาะบาดาลในปีแรก พอมีทุนปีต่อมาก็เฮ็ดกระท่อมเถียงน้อยครับ ไว้ให้พ่อแม่ได้มาหดสวนได้มา ดูแลต้นไม้เฮาได้มีหม้องพักหม้องเซาครับพี่น้องระบบน้ำตอนนี้ผมก็ ถือว่าสมบูรณ์ครับ เดินสายแล้วก็มีก๊อกรอบสวนสิบสองตัวครับ ถือว่าคอยไว้ให้ตายายหรือว่าพี่น้องเฮาผ่านไปผ่านมา ได้มีน้ำมีหยัง ใส่ในสวนครับผม สองปีถือว่าได้หยังครับผมว่ามันได้ความสุขครับ มีหลุมหลบภัยดังที่ผมบอกครับสามารถ มาพักผ่อนเวลาเกิด โรคระบาดหรือสิ่งต่างๆที่เฮา บ่สามารถสู้ต่อในกทมได้เฮาก็สามารถกลับมา หลบภัยอยู่นี่กลับมาชาร์จแบตหาความสุขให้เจ้าของให้บั้นปลายชีวิตครับนี่ก็คือสิ่งที่ผม ตั้งใจสร้างไว้ในวัยเกษียณครับ อย่างที่บอกตอนนี้เราก็ สู้ในกทมเพื่อ หาเงินส่งลูกเต้าเรียนให้จบก่อนครับเราก็ได้มาดูแลพ่อกับแม่ ตามเจตนารมณ์ครับ นี่ก็เป็นคลังอาหารอย่างดีครับ ในการ พัฒนาสวนในการเลี้ยงปูเลี้ยงปลา บ่เกิน สองสาม ปีนี่ครับเราก็จะมีต้นไม้ใหญ่ มะม่วงมะละกอครับไว้ให้พี่น้องเราเวลามา หลบภัยเวลามา พักผ่อนครับ นี่คือเจตนารมณ์ที่ มีความสุขแรงครับในรอบ ปีใหม่ที่ผ่านมานี่คือภาพบรรยากาศ การกินข้าว พร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เรานี่คือ ได้อาหารจากโคกหนองนาเราครับครบสองปี ถือว่า ตรงตามเจตนารมณ์ในการเฮ็ดโคกหนองนาก็ให้พี่น้องเราไปพัฒนาครับผม พัฒนาพื้นที่เราจากพื้นที่รกร้างให้มีประโยชน์ ก็จะได้มีหลุมหลบภัยแบบที่ผมกำลังสร้าง ให้พี่น้องเราได้รับชม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ กดไลค์กดแชร์ให้โพนหาดฟาร์มครับสิค่อยกลับไปพัฒนา สวนให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นครับมีหยังคลิปหน้าก็สิมาฝากตอนพี่น้องคือเก่าครับอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ ถูกหวยรวยเบอร์ครับสวัสดีครับ
ไม่
ปลาเข็งใหญ่ ปลาหมอชุมพร
เออ
เพี่ยมึงที่ล่ะเพื่อน
มาจะมาย่างปลาเข็ง
โอ้ยมันมันมันอัน
นี่สนิทตัวผู้
บาง โอ้ยลูกกูกินเขากับน้องกู
พ่อใหญ่แล้วจีมาหมอก็กินเหล้ากินเหล้า
เราบ่ได้กินเลย
ขี่มอไซค์มาบอกเอาพี่น้องครับ
บ่ได้กินเลย
เอาพี่น้องมาปิ้งปลาเข็งไงครับบวกน้อยๆนึงนี่
ไม่ใช่ลูกนี่จำ จำไม่มีจำไม่มีเลย
เป็นครับ เข็งชุมพรครับ
ปลาดุกเยี่ยมตัวนี้
มาเด้อมาเด้อ
ไปว่ามาว่าได้กินดอก
แม่น
บุญหลายบุญหลายบุญหลาย
เอาบ่เป็น
น้ำพญาสายอีหลี
มันอยากกินอีกมาหาหมูมันกินอยู่ผู้ใดจะมาฝ่ายเฮ็ด
พญาสายบ่มาไปกินอีหลีบอกเลย
ว่า
ขนาด
ว่าระยะซ้ำไหนเลี้ยงจักปีของมันมันมัน
ป้าหนึ่งวัน